Honda CR-V 7 ที่นั่งคันนี้สภาพอย่างดีราคาอย่างสวย พร้อมให้เป็นเจ้าของได้ที่ Big Auto ครับ ก็สำหรับคันนี้เป็น Honda CR-V 7 ที่นั่งโมเดลสุดท้ายของ Gen 5 ครับ ราคาเนี่ยไม่ถึง 800,000 แล้ว ส่วนเลขไมล์ก็ไม่ถึง 50,000 ครับ ประวัติการดูแลรักษาที่ศูนย์ Honda ก็มีครบทุกระยะไม่เคยขาด การันตีความคุ้มใช้งานกันได้อีกยาวๆเลยครับ แล้วนี่ยิ่งเป็นรถโฉมสุดท้ายก่อนเปลี่ยนเป็นตัว Gen 6 แบบนี้นี่ยิ่งคุ้มนะครับ เพราะว่า Honda เขาปรับโฉมภายนอกภายในและอุปกรณ์มาตรฐานของตัวรถใหม่หมดเลย หน้าตาตัวรถก็ดูทันสมัยขึ้นหล่อขึ้นเท่ขึ้น ระบบฟังก์ชันการใช้งานเองก็มีเยอะขึ้นได้ฝาท้ายไฟฟ้าใหม่แบบ hands-free tailgate ที่สะดวกกว่าเดิมอีกครับ ส่วนเรื่องการใช้งานสำหรับ Honda CR-V คันนี้ต้องบอกว่านี่เป็นรถ SUV ที่เหมาะกับการใช้งานทั้งในเมืองและก็นอกเมืองมากๆครับ ด้วยพละกำลังเครื่องยนต์ที่ได้แรงม้าแรงบิดมาแบบกำลังดี จะซิ่งก็ได้จะขับสบายก็ดี เรียกได้ว่า Honda CR-V คันนี้ครับทั้งหล่อทั้งบึกบึนทั้งครบเครื่องตอบโจทย์คนที่ต้องการรถครอบครัวโตจบได้อย่างแน่นอนครับ